สวัสดีครับ เรากลับมาพบกับ KP Factory Crane กันอีกครั้งแล้วครับ วันนี้ครับผมจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับการติดตั้งเครนเหนือศีรษะ หรือ Overhead Crane ทั้งแบบคานเดี่ยวและคานคู่ครับ ที่จะสามารถรองรับน้ำหนักได้ตั้งแต่ 1 ตันถึง 50 ตัน เครนเหนือศีรษะหรือ Overhead Crane จะแบ่งเป็น 2 ประเภทครับ คือแบบคานเดี่ยวและแบบคานคู่ แบบคานเดี่ยวจะเป็นเครนที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโรงงานอุตสาหกรรม ส่วนสำหรับการยกน้ำหนักได้ตั้งแต่ 1-16 ตัน ความกว้างของโรงงานไม่เกิน 22 เมตร เครนจะถูกออกแบบให้วิ่งบนรันเวย์ที่วางอยู่บนโครงสร้างที่ยื่นออกมาจากด้านข้างของเสา ระยะห่างของเสาแต่ละช่วงจะอยู่ที่ประมาณ 5-6 เมตร แบบคานคู่ ลักษณะการออกแบบติดตั้งจะคล้ายกับคานเดี่ยว ต่างกันตรงที่ตรงคานเป็นแบบคู่ทำให้เหมาะสมสำหรับการยกน้ำหนักได้ตั้งแต่ 2-50 ตัน ความกว้างของโรงงานสูงสุด 30-35 เมตร เนื่องจากแบบคานคู่สามารถติดตั้งทางเดินบนตัวเครนได้เลยทำให้บำรุงรักษาและการติดตั้งทำได้ง่ายสะดวกมากกว่า หากท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลได้ที่ 095-741-9600 หรือ Line Official Account @คุณภาพครับ